มาทักทายสบายดีและสวัสดีครับพี่น้องทุกคน ขนทุเรียนคือเก่านะทุกคนนะวันนี้นะ ตัดทุเรียน เหมือนเดิมครับ
ยังเยอะ
อ่ะ เก็บไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ
ทั้งปี
ตัด ตัดทั้งปีนะปีนะ ทุเรียนนะ กำลังตัดข้างหน้าครับกำลังตัดอยู่
ถูกเร็วเลย
เต็มเข่งนะตัวนี้ มายกมา อุ้ย ขึ้นรถครับ ไปเดินหน้าต่อครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผม ทุเรียนครับ เต็มเข่ง
มันลวกในหน้าอก
ขับไปเรื่อยๆครับผม โอ้ อ๋อตัวลุง โอ้ลูกใหญ่ครับเออ เอ้ย
เข้าห้องน้ำหน่อยครับ ห้องน้ำตรงไหน ห้องน้ำอยู่นี่เลย
ข้างหลังครับ
น้ำเลยเหรอ
ตัวนี้เต็มเข่งนะครับ อ่ะตัวนี้ปะ โอ้ คนตัดทุเรียนนะครับเยอะเลยครับ ตอนนี้กำลังตัดกำลังเอาลงครับ ครับปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ โอ้ ออกมาแล้ว ข้างหน้าครับ โละต้นเลยนะครับวันนี้ครับโละต้นเลยนะ โอ้โละต้นเลยนะครับ กำลังตัดอยู่ โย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  อ๋อลงมาแล้วลูกใหญ่ครับ ฮึบโอ้
พี่กันนะ ไม่เอาถึง เป็นทำแผลนะพี่กันนะ
สุดความสามารถน้องเว้ย
กำลังตัดนะทุกคนนะตอนนี้นะ
ความสามารถ
กำลังตัดนะทุกคนนะ
มันแล้วเลย
เฮ็ดลงเลยทุกคน
นี่มันดีไปเห็น
เฮ็ดลงเลยทุกคน
เอาดิเอา
ฮึบ ใหญ่ทุกคนนะ อ๋อนี่หัวครับ ไม้
เอาไปกัน
ลูกใหญ่ โอ้ครับ ต้นนี้โละเลยนะ โอ้สองคนแล้วเนาะคนนะต้นนี้นะขึ้นนะ
ขึ้นสองคนครับรับสองคน พอดีครับ
รับ ป๊อบ เต็มเข่งเลยทุกคนนะ โอ้
เออเก่งนะครับพี่ เต็มนะ
แหม่งโดนใส่หัวดิ
อ๋อเขาหัวแล้ว
วังหน้าวังหน้า
ตัดไปหลายนะทุกคนนะ
ลูกนี้จับเชือกไม่ได้
กำลังตัดทุกคน เอาลงมาเลยตอนนี้ เฮ็ดฮับแล้วทุกคนโอ้พบ
พี่ไลฟ์สดเหรอพี่ ฮะ
อะไร
ไลฟ์สดเหรอ
เอาไงอัดคลิป
มาเลยทุกคน
อัดคลิปลง YouTube
ใช่เหรอ ช่องไหนไปพร้อมเข้าไปกดติดตาม ผมได้ออก YouTube ปะเนี่ย
<laughs>
ลงยูทูบจริงเหรอ
เออ เด็กเอา
อ่ะ
เฮ้ยคนนั้น
ฝนก็ตกนะทุกคนนะวันนี้นะครึ้มๆนะ บรรยากาศเย็นๆทุกคน
เอา ปิ้ง
คนในสวน ตัดทุเรียนทุกคน
นมใต้มาจากนมใต้มาจากนี่นี่ทีมงานนี่แหละนี่
ได้เยอะทุกคนนะเต็มเข่งเต็มเข่งนี่
นี่มาได้ เสื้อทีมงานนี่
อ่ะ
เอา
ทีมงานตัดทุเรียนนะทุกคน
ครับทุกคน
บอกไว้เลยครับ
วันนี้มีเรื่องเล่านะครับ
เจอทีมงานนี้
พลังสวนนะพลังสวน
อย่าดันครับ ทางสวนครับ
พลังสวน
ชื่อช่องอะไรอ่ะ จบยาก
ช่องผมนะบ่าวใจบ้านเฮา
ฮะ
บ่าวใจบ้านเฮา
เบาใจบ้านเฮา
บายใจบ้านเรา
ติ๊กไม้ดิ
นี่ครับ
ครับ
เลยครับ
เบาใจบ้านเฮา
บ่าวใจบ้านเฮาที่ช่องผม
เบาใจบ้านเฮา
เดี๋ยวผมเข้าไปเลยดิ
อยู่ตอนนั้น
ดังไหม
ไม่ไม่เพิ่งเพิ่งทำช่อง คนติดตามเพิ่งร้อยกว่าเอง โอ้ โอ้เยอะนะทุกคนนะ กำลังจัด เก็บใส่รถทุกคนนะ เก็บใส่รถทุกคนคนมันตะโชนมาเก็บใส่รถ
สื่อยนคนเดียว
ได้ลายนะ เราจะรถเหรอพุทธ
สามสี่ดอลลาร์พี่น้องเอ้ย
หาย ได้ลายตัดแล้วทุกคนนะ <coughs> รอบนี้รอบที่สองนะทุกคนนะรอบหน้ารอบสุดท้าย โอ้โหนั่นนักห้องมันฮับปับปับอยู่ตัวนี้
ก็วิธี
โอ้ไหวข้างโลดคนนะ <laughs> กลางคืนมาหาห้องเพลงกันทุกคนนะเอาเวทนะฮับทุเรียนโห <laughs> อืม
เอาไปแหละ
อ่ะเลยลายทุกคนนะ
ห้องเพลงยังบ่ลุงมาเฮ็ดเรียนยังลุง
อืม
นะทุกคนนะดิ เรียนลองคดีก่อน
ลูกใหญ่ๆงามเลยคนนะ นั่นน่าจะชุกนะ
เรียนโลหนึ่งหกสิบบาทมื้อใดแล้วกลับบ้านมื้อนั้น
โอ้ <laughs> ลูกใหญ่ๆทุกคนสามสี่รถแล้วนะ
เดี๋ยวตั้งคุย
ว้าว ว้าว
มันขี้โยก็คักกว่า
แต่ละลูก
ได้กินได้กิน ไหน เออไอ้นี่สุกแล้วมัน ท็อปอ่ะ
ไปสิเบิดแล้วนะคน
โอเค
มันจะรู้เว้ย สองสามลูก
สามลูก
อ่ะเดี๋ยวก็เบิดแล้วบัดนี้ <coughs> เก็บใส่รถเอาเข้าไปไว้บ้านเฒ่าแก่ทุกคนนะ
ร้อยกันนี่นะ สุกสุด
แล้วก็ตัด
ร้อยกันนะอยู่วะ
ยังเหลือบลายทุกคน นี่ประมาณรถสองรถนะทุกคนนะ ไป ต้องถอยรถเข้ามาทุกคนเก็บต่อทุกคน
รีโว
เก็บมาจากโซนทุกคนนะ
ไอ้น่ะ
ฮะ
ไอ้น่ะ
ไหน เต็มเข่งทุกคนนะ ไปเอาทางในเลย โอ้ ไปเก็บทุเรียนทุกคน พา รับชมบรรยากาศภายในสวนเลยนะทุกคน ว่าอะไรน้อยได้หลายส่ำใดนะ ติดตามรับชมนำกันนะทุกคนนะลืมกดไลค์กดแชร์ทุกคน โอ้ ต้นนี้ยังไม่ได้ตัดเลยทุกคนนะต้นนี้นะโอ้บักดกๆแสดงว่าเขาตัดบดนะทุกคน โอ้อัพไปละ คนงานตัดทุเรียนทุกคนนะเขากำลังตัดอยู่ตอนนี้กึบอยู่ทุกคน ยังลายทุกคนนะ นี่อายะคอยกันนั่ง เจ้าอยู่ทุกคนก็มาข่าวตัวนึง <laughs> เออ ว่าคิดเรียนดูเขาก็นั่งเจ้าอยู่นี่นะ พอได้มู่ก็มาข่าว โอ้ยไป เก็บทุเรียนต่อทุกคน ไปไปต่อทุกคนต่อหน้า กัดภายในสวนทุกคนโคตรลายทุกคนนะสี่ห้าชิปเลยนะ จะมาเก็บขึ้นรถอีกทุกคนเต็มแล้วก็ไปส่งนะ ฮับปึ๊บ อ่ะ ฮับปึ๊บโอ้ นักกันทุกคนนะฮับปึ๊บอีลูกนี้ก็ได้ อ่ะลูกสุดท้ายทุกคนฮับปึ๊บมา ไป ไปยกเคงฮะยกเคงตัวนี้มานี่ อ่ะ ลุยต่อทุกคน โอ้ ฮับตลอดนะทุกคนนะใส่รถตลอดนะ
ฮะ ย้อนเขาโคตรว่า
ได้ลายทุกคน ไป ฮับ ฮับ ฮะ ใกล้จะเต็มรถแล้วทุกคน ไปไปต่อ มีลายทุกคนนะยังไม่ได้ตัดนะต้นนี้ก็ยังลายทุกคน ต้นนี้นี่แทบจะไม่ได้ตองเลยทุกคนนี่ ยังไม่ได้ตัดเลยนี่ รูตอนลานนี่ทุกคน ยังลาย โอ้ย คนตัดก็เข้าไปฟังคนคนตัดคนนะเห็นไหมทุกคน ล้อไปนะทุกคนนะคนตัดนะ โยนแต่ไกลเลยตัวนี้ทุกคน โอ้ปั๊บปอโต เก่ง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 
นี่คือเรื่องขับของไง โยนขับมาของ
โอ้ นะครับแล้วทุกคน ฮบ ฮบ โอ้คนแก่ไปละ อ่ะโอเคทุกคนนะพบพอกันในคลิปหน้าทุกคนนะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปทุกคน สองบ่าวใจบ้านเฮาทุกคน โอเคทุกคนบ๊ายบายทุกคน